สอง
สวัสดีครับผมชื่อนายชูศักดิ์แสนเท้านะครับ อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ชื่อเล่นชื่อนิกนะครับ ผมชอบสีฟ้าครับเป็นสีที่สวยงามสดใสสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับ บ้านเลขที่อยู่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งนะครับ ตำบลห้วยน้ำหอมครับ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ หกศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ คุณจะขำทำไมครับ
จะบอกทำไมวะ ต่อครับต่อครับต่อครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ อยู่สายเลี่ยงเมืองตัดใหม่ครับ
ตรงไหนครับ
เขาคาดครับขับไป
โอเคครับ
แล้วก็ผมว่าผมจะไปศึกษาต่อที่มอนเรศวรนะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็ มีพี่น้องทั้งหมดสี่คนนะครับ ผมคนที่สองนะครับ ผมรู้สึกว่าผมดื้อจัดเลยช่วงนี้
แล้วคิดว่าตัวเองตอนนี้ตัวเองตัวเองโอเคยังครับ
โอเคครับเรื่องโอเคแล้วครับ
งานกลางก็เริ่มส่งครูครบ
ก็ ครับจะจบก็ไม่รู้ พ่อแม่ครับ บิดาชื่อนายชุมพลแสนเท้านะครับ อายุ สี่สิบสอง ปี มารดาชื่อนางอารีตโสนะครับ อายุ สี่สิบ ปีครับ แล้วก็ เอ่อ
ทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อ พ่อทำอาชีพเกษตรกรครับ
ครับผม
ส่วนแม่ก็อาชีพเกษตรกรนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ
แล้วก็ อยาก แบบอนาคตอยากเป็นอะไรครับอนาคต
อนาคตผมว่าอยากจะเป็นพวก ข้าราชการครับ ไม่ครูก็ทหารอะไรนี้ครับ
ครับผม
ใจมันรักครับ
แล้ว งานอะไรครับชอบทำยามว่างชอบยาม
งานอดิเรกผมก็เล่นดนตรีครับ เล่นดนตรี แล้วก็ เล่นฟุตบอลออกกำลังกายครับ ก็ วิดีโอนี้มอบให้ครูอนันต์สินเจริญนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษา ขอให้พิจารณาดูด้วย ขอบคุณครับ
ครับผม
กี่ทีวะ